ไปกล่าวเรื่องของการบริการมาแล้วนะครับ และก็โรงพยาบาล <laughs> ครับขณะนี้เราก็นะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ยศอะไรแล้วบ้างนะครับนะครับมาเป็นวิทยากรเลยนะครับสุไหงโก-ลกของเรานะครับ ข้ามภาคข้ามทวีปมาข้ามภาคมากล่าวรายงานนะครับ และขอเรียนเชิญนะครับนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีชนราชพฤกษ์แห่งนี้นะครับขณะนี้ก็เข้าสู่พิธีการ
กับผมนายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์ครับรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจปฐมภูมิและบริการต่างๆมีการแข่งขันค่อนข้างสูงครับเพื่อมากด้วยความสามารถครับผ่านสถาบันระดับ International ในการฝึกอบรมมาครับตลอดระยะ
อยู่ที่สตูลนะครับ จริงท่านรองปฐมที่อยากเคยได้ยินและเคยอบรมอยู่บ่อยครั้งนะครับถ้าจำได้ สิ่งที่คาดหวังนะจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ เราผ่านการเมคเครดิตทั้งหมด3ครั้งแล้วนะครับ
พัฒนาบุคลิกภาพ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการกับข้อร้องเรียน การบริการโรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลเจ้าพระยา โรงพยาบาล
ขอบคุณมาก เอาล่ะวันนี้เราจะรวมใจกันเป็นที่อะไรนะครับ ฮะวรยุทธ์เหรอครับ เละแล้วมือต้องเก็บอะไรด้วย1 2 3เอาอีกนิดหนึ่ง1 2 3 14ปรบมืออีกนิดหนึ่งอีกครั้ง เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าไปก้มมองแต่เป้าเพื่อนดิ ให้มองบริเวณอะไรครับเนี่ย สิครับพร้อมกัน3รอบ1 2 3 14อีกครั้งคุณความดี บอกกับเพื่อน14อีกครั้ง มองหน้าเพื่อนกำลังดำเนินการ ต้องใส่บริการดีอีกครั้งครับหมอดี พูดตามผมเลยครับขวาคนไข้ คนไข้แขนซ้าย ต่อไปปรบมือ1ครั้ง2ครั้ง พูดนั้นนะเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกันนั่นแหละเยี่ยมพูดตามอาจารย์ป้องกันเสมหะไอจาม พูดตามอาจารย์ก้มตัวลงมาข้างหน้า เพราะฉะนั้นให้เราโน้มอะไรลงไปครับโน้มลำตัว